เล่นลิ้นกับนักเรียน เจ้าหน้าที่ถูกไล่ออก ผู้จัดการสื่อโซเชียลของโรงเรียนใน MARYLAND ถูกไล่ออก หลังทำสิ่งที่กระทบความรู้สึกของเจ้านาย เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่นักเรียนรายหนึ่ง ได้ส่งทวีตไปยังบัญชีของโรงเรียนเฟเดริกเคาน์ตี้เพื่อขอให้โรงเรียนงดสอนในวันถัดไป แต่ดันสะกดคำว่าวันพรุ่งนี้ผิดจาก tomorrow เป็น tomorrow เคที่ แนชซึ่งเป็นผู้ดูแลบัญชีทวิตเตอร์ของโรงเรียน ก็เลยตอบโต้ด้วยความตลกขบขันว่า ถ้าโรงเรียนปิดแล้วนักเรียนรายเนี่ยจะเรียนรู้วิธีการสะกดคำให้ถูกต้องได้อย่างไร คำตอบของเธอทำให้โลกทวิตเตอร์ของโรงเรียนปะทุทันที แม้ว่านักเรียนรายนี้จะไม่ได้คิดอะไร แต่น่าเสียดายที่สมาชิกของคณะกรรมการโรงเรียน รับไม่ได้กับคำตอบของเคที่ พวกเขารีบไล่เธอออกจากงานทันที เพราะพวกเขาคิดว่าการทวีตของเธอน่ะไม่เหมาะสม การไล่ออกที่ไร้เหตุผลทำให้ผู้ใช้ทวิตเตอร์รีบออกมาปกป้องเคที่ เหล่านักเรียนก็ยังออกมาเรียกร้องให้โรงเรียนเรียกเธอกลับมาทำงาน เคที่เผยว่าไม่เคยคิดว่าจะถูกไล่ออก แต่ก็เข้าใจเหตุผลของทางโรงเรียนนะ คุณล่ะคะ คิดว่าทางโรงเรียนทำเกินไปหรือไม่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ